หลับอีกแล้ว คุณอารมณ์หลับอีกแล้ว กำลังถ่าย คนหลับอีกแล้ว <laughs> สองนิ้ว แนวไหน สองนิ้วมั่ง สองนิ้ว สองนิ้ว
Yes, my friend.
โอเค
<laughs> Show to uh, in Thailand.
Thailand?
Yes.
Yes.
Oh.
<laughs>
Wo Thailand?
Yes.
Wo in Thailand?
Yes.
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 Bangkok. You know Bangkok. Bangkok, Thailand, the capital city.
Okay.
ตอนนี้ระหว่างระหว่างนี้ก็
Urlaub? Macht ihr Urlaub oder wohnt ihr?
กำลังแล่น
Urlaub? Hier Urlaub?
จาก
Urlaub.
ที่พักกันนะ แล้วก็กำลังจะเข้ามิวนิก ไอเริ่มขึ้นรถมาตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมง เจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบหกนาที แล้วในนี้แจ้งว่าจะถึงมิวนิก Bahnhof เนี่ยนะ สิบโมง ศูนย์สี่นาที ตอนนี้มันก็ใกล้ๆสิบโมงแล้ว เก้าโมงกว่า นั่งรถไฟมาประมาณสองชั่วโมง เพื่อจะไปมิวนิกให้ได้ ความตั้งต้องการของเราคือไปมิวนิก ตอนนี้กำลังจะสมใจแล้วแหละ ก็เลยถ่าย อย่างนี้มาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ระหว่างเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ที่ไม่ได้ถ่ายมากเพราะว่ากลัวว่า เอ่อ แบตจะหมด แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองก็ไม่สามารถถ่ายได้ ตอนนี้เราเข้าในเมืองก็จะไปดูพวกพระราชวัง หรืออะไรที่อยู่ในในลีดอ่ะ ก็หลายอย่างอยู่ แต่ยังไม่ได้เปิดอะไรดู โอเค ก็นี่กันนะเพื่อนนะ